ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะงวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน จันทร์นะครับจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด นะครับ งวด วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะสิบเก้า ตุลาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เหมือนเดิมนะครับ สายวิ่งสายรูดก็ยังโชคดีเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ก็ได้ไปทั้งบนทั้งล่างเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่มาเนาะ ล่างนี่สี่มานะครับสี่มาที่หลัก สิบนะครับส่วนบนเนี่ย สามกับห้าเนาะมาที่หลัก หน่วยหลักสิบนะครับมาสองหลักเลยนะครับส่วนชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางให้ไปเนี่ยก็ถือว่าพลาดไปนะครับ เนื่องจากตัวเลขที่มาเนี่ย จะอยู่แถวเดียวกันเลยเนาะก็จะมีสามมีสี่มีห้าเนาะ ก็เลยไม่ตรงกับชุด สองตัวที่ลุงตั่นวางเนาะสำหรับท่านที่ นำไปลุ้นเป็นตัววิ่งตัวรูดก็คงโชคดีกันนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู แนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด นะครับในการ วิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้อยรับชมนะครับลุงตั่นก็ ยังใช้รูปแบบนะครับเหมือนกับ งวดที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ หลายๆงวดนะครับที่เคยวิเคราะห์ให้กับพี่น้อยรับชมกันเนาะก็ พี่น้อง เอฟ ซี ก็คุ้นคุ้นเคยกันดีเนาะส่วนหลักการในการหาผลลัพธ์ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวเลขที่ได้จากการ วิเคราะห์ที่เอามาวางในตารางให้กับ
พี่น้อยรับชมเนาะก็ยังเดินนะครับยังมาตามปกตินะครับยังไม่เคยหลุด มา ติดต่อกันนะครับ มากกว่ายี่สิบงวดแล้วเนาะก็ถือว่า สูตรยังสามารถวิเคราะห์ต่อได้นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะสิบเก้าตุลาคมหกแปดนะครับสามตัวบน สามตัวบนนอย VIP ก็คือแปด สามห้าเนาะ แปดสามห้าล่างสี่สองนะครับ อันนี้ก็คือผลของ ฮานอย VIP งวดที่ผ่านมานะครับตัวที่มาเนาะ ตัวที่มาก็คือ ล่างเนาะสี่มาที่หลักสิบนะครับ ส่วนบนเนี่ย ห้าเนาะห้ามาที่หลัก หน่วยเนาะแล้วก็ สามมาที่หลัก สิบเนาะ ท่านที่นำไปใช้ในการวิ่งหรือลูดนี่ก็ก็คงโชคดีกันเนาะ ส่วนชุดสองตัวนี่นะครับบังเอิญเนาะลุงตั่น วางตัวเลขสามตัวเนี่ยอยู่แถวเดียวกันเนาะจะเป็นแถวข้างล่างนี่เลยเนาะ มีสามมีสี่มีห้าก็เลย ไม่เข้ากับชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางเพราะเวลาลุงตั่นจับชุดสองตัวจะจับ ไขว้ขึ้นไปเนาะ แถวที่หนึ่งแถวที่สองเนาะ ก็บังเอิญสามตัวเนี่ยอยู่ด้วยกันนะก็เลยพลาดเนาะสำหรับชุดสองตัวเนาะ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบตุลาคมหกแปดเนาะหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางงวดนี้นะครับลุงตั่นให้ หนึ่งเนาะ เป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งอยู่แถวข้างบนวิเคราะห์ได้ แปดนะครับ ส่วนแถวที่สองข้างล่างนี้เนาะ ได้ ศูนย์เนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ แปดแปดแล้วก็ เก้าเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เจ็ดนะครับ ต่อมาศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เป็นเก้าเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางนะครับ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำ งวดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมก็จะมีศูนย์นะครับ มีศูนย์มีหนึ่งมีแปดนะ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวกันบ้างนะครับ ชุดสองตัวนะครับก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์แปด ศูนย์ เก้า นะครับ แถวต่อมาก็คือ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แล้วก็ เก้า เจ็ด นะครับ เก้า แปด แล้วก็ เก้า เก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดสองตัวเนาะที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ ใน ตารางทั้งสองแถวเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการวิเคราะห์ หาผลลัพธ์นะครับหรือว่าการใช้รูปแบบในการนำเสนอก็ถือว่า ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะในรอบ มากกว่า ยี่สิบ งวดที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่า ตัวเลขที่ให้ไปนะครับในแต่ละงวดเนาะที่มองในตารางก็ถือว่า เดินดีมาโดยตลอดนะครับถือว่า เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับมากกว่า ยี่สิบ งวดแล้วเนาะ ก็เลย ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเกี่ยวกับ การหาผลลัพธ์เนาะหรือว่าหลักการนะครับ ก็ยังใช้หลักการเดิมอยู่เนาะ สายวิ่งสายรูดนะครับคงทราบดีนะครับก็ถือว่า โชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะครับ ก็ คุ้นเคยกันเนาะจับจุดเพิ่มเติมก็ง่ายขึ้นนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ